เข้าสู่สนามนะครับเพื่อ
รุ่น
ชิงหาตำแหน่ง Calf Champion Red Female
Calf Winner Champion นะครับ ก็เอาแชมป์ของแต่ละรุ่นนะพี่น้องมาแข่งกันนะครับ
เป็นลำดับต่อไปครับ หลังจากที่เราประกวดได้ Calf Champion และ Reserve Calf Champion เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทาง คณะกรรมการนะครับ ก็อยากจะขออนุญาตนะครับเราจะพักให้กรรมการได้ รับประทานอาหารสักครู่นะครับเพราะว่าแหมกรรมการก็ ติดพันยืดเยื้อยาวนานมาเลยนะครับ ยังไม่ได้ หยุดพักหายใจหายคอเลยนะครับ
นี่นะพี่น้อง
ในส่วนของ
แชมป์ของแต่ละรุ่นนะครับ
ผู้ปฏิบัติผู้จูงนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
มาแข่งกันนะครับ
เราแวบไปทานตอนไหนยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่ากรรมการมันแวบไปไม่ได้นะครับ แม้แต่ตัวผมเองนะครับก็แหมได้ท่านรองแป๊ะนะครับโอ้โหอุตส่าห์กรุณานะครับไปหาข้าวเหนียวเนื้อมาให้ก็รอดตายไปได้หวุดหวิดนะครับ ครับ Calf Winner ทั้ง6ตัวครับ
มี6 รุ่นนะพี่น้อง
เข้าสู่สนามเพื่อชิงหาตำแหน่ง Calf Champion เป็นลำดับต่อไปครับ
ที่หนึ่งของทุกรุ่นมาแข่งกันนะพี่น้องแล้วก็เอาที่สองของทุกรุ่นนะครับเขามายืนโชว์นะครับ
มันไม่ตื่น มันไม่ มันยังไม่เดิน อืม ไม่ได้เยอะ อยู่ท้ายๆนี่หรือเปล่า ตัวแดงนี่หรือเปล่าตัวแดงนู่นน่ะ คนคุมตัว 92อืม เออตัวใหญ่เมื่อกี้น่ะ เหมือนกัน
แชมป์ก็มี YZ เขา2รุ่นนะครับพี่น้องได้แชมป์2รุ่นนะครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าจะซี่ตัวใดนะครับพี่น้อง
อืม หุ่นดีนะ
คอยาวดีนะพี่น้อง
อืม อืม เล่นเลย อืมมีการแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอืม เล่ตัวนี้
ตัดสินใจ
จะตี
ยากอยู่นะครับพี่น้อง
Would you please give a big, big applause for these outstanding heifers? I mean, just outstanding, beautiful heifers.
ครับก็เช่นเคยนะครับท่านกสเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับขอเสียงดังๆเลยนะครับท่านก็บอกว่าสำหรับ ครับในวันนี้นะครับโคทุกตัวเลยนะครับโคสาวในสนามเนี่ยนะครับมีมาตรฐานที่ดีมากๆนะครับ
Every one of these heifers that won their classes could be champion. But my job is to pick the one that is going to be champion. And it makes it very difficult when you have this much quality.
ครับท่านก็บอกว่าทุกตัวนะครับที่ยืนตรงนี้เนี่ยทุกตัวสามารถเป็นแชมเปี้ยนได้นะครับ แต่ท่านก็บอกว่าหน้าที่ของท่านก็คือ จะเลือกตัวไหนดีนะครับที่นะครับมีคุณภาพแบบเดียวกันเนี่ยนะครับว่าตัวไหนจะเป็นแชมเปี้ยนนะครับ
Each one of these breeders should be extremely proud to have this kind of banana, these kind of heifers, and this six classes in the calf division, I just cannot repeat the word, but it is outstanding.
ครับซึ่งท่านก็บอกว่านะครับ breeders นะครับของเจ้าของวัวทั้ง 6 ตัวเนี่ยนะครับจะต้องนะครับภูมิใจมากๆนะครับที่นะครับสามารถที่จะผลิตโคได้อย่างมีมาตรฐานมากๆซึ่งท่านก็นะครับไม่มีคำอื่นที่จะพูดนอกจากใช้คำว่านะครับเป็นโคที่มีมาตรฐานที่ดีมากๆนะครับ
I will now go on and make this difficult decision because the quality is extremely deep, but I will walk around and then make my calf champion.
ครับเดี๋ยวท่านก็บอกว่าท่านจะเดินดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะตัดสินใจนะครับด้วยความยากลำบากนะครับท่านบอกว่าเพราะว่ามีคุณภาพที่ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวท่านจะเดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
สิหมด ตัวสุดท้ายบ่นะพี่น้อง
เป็นหลุม แกะออก
ตัวสุดท้ายมันอายุหลายกว่าหมู่มันน่าจะเต็มดีกว่าหมู่
แพ้เอง นี่
นานนะครับพี่น้อง <laughs> ตัวสุดท้ายนะเพราะว่าอายุมันหลายกว่าหมู่
ต้น ว่าแล้วว่าแล้วตัวนั้นน่ะที่ข้ามองเมื่อกี้นี่มันเดินไปด้วย
ครับ มันอายุหลายนะพี่น้องเนื้อหนังก็จะเต็มกว่าหมู่นะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งที่สองนะพี่น้อง ก็ได้แชมป์มาทุกโตแล้วนะครับก็มา
ว่าแล้วหน่อย
เลือก สุดยอดแชมป์นะพี่น้อง แกรนด์แชมป์นะครับเดี๋ยวหาที่สองผมว่าน่าจะเป็นตัว รองสุดท้ายบ่นะครับพี่น้อง ว่า โอ้รุ่นนี้หลายนะพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7รุ่นนะครับ
วัดดู
ช่วงนี้นะครับหลังจากนะครับเดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดของฟาร์มนะครับ
อ๋อ ตัวนี้นะพี่น้องในที่สองนะครับ นี่นะครับ
48 ครับ
นี่นะพี่น้องที่สองนะครับ รุ่นแกรนด์แชมป์นะครับพี่น้อง
ครับก็สุดท้ายครับกรรมการก็ตัดสินชี้ขาดนะครับ ให้แก่ผู้จูงหมายเลข 100 นะครับเป็น Calf Champion นะครับแล้วก็ผู้จูงหมายเลข 48 นะครับเป็น Reserve Calf Champion ครับลำดับต่อไปครับอาจจะเป็นการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวด ในรุ่นนี้ครับ
เนาะ
ผู้จูงหมายเลข 48 โคชื่อมิซาซ่า 123 สบายดี PW แลนด์จังหวัดอุบลราชธานี ฝึกและส่งประกวดโดยจันเหลืองฟาร์ม
Reserve Calf Champion นะครับพี่น้อง
เจอว่า ผู้เชิญรางวัลครับผู้เชิญรางวัลครับ ผิดพลาดเดี๋ยวมาเปลี่ยนคืนนะ ผู้เชิญรางวัลครับ ต้องแก้ไขนะครับต้องแก้ไขนะครับเจ้าหน้าที่ในส่วนนี้ป่าเบา ตำหนิเฉยๆเพราะว่าเลยตอนนี้เนี่ยเรา บกพร่องผิดพลาดในส่วนนี้ตลอดนะครับเราไม่มีผู้เชิญรางวัลอย่างเป็นทางการนะครับ คือไม่มีผู้รับผิดชอบโดยตรงว่าง่าย ๆนะครับ สำหรับ Calf Champ นี่เป็นถ้วยรางวัลแล้วนะครับ
นี่นะครับพี่น้อง การนำงัวเข้าประกวดนะพี่น้องการจัดประกวดก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีนะครับเพิ่มมูลค่าให้งัวนะพี่น้อง เป็นการตลาดพร้อมนะครับอัพราคานะครับ ก็
ทางคณะผู้จัดนะครับต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับแม่เพราะว่าไม่รู้ว่าฝ่ายเตรียมการนั้นจัดของรางวัลไว้ที่ไหนอย่างไรนะครับมาหาไม่เจอ ต้องขออภัยจริงๆครับ ผิดพลาดกันไปหมดนะครับผิดคิวกันไปหมด
ก็ น่าจะมอบกันไปก่อนนะพี่น้องค่อยไปหาเอาทีหลัง นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศ
ชี้โคไปไหนไม่ได้ รางวัลครับแชมเปี้ยน ได้แก่ผู้จูงหมายเลข 100 โคชื่อ TK แจ็คนานินา 515 TK เลสบามันจังหวัดลำพูนฝึกและส่งประกวดโดย เจมแลนฟิตติ้ง
อ่ะนี่นะครับพี่น้องงัวจัดท่า บ่ได้นะครับ ก็เลยถ่ายจังซี่เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ ผู้ใดสนใจครีมสูนเขางัวนะพี่น้องขวดละ240 บาทนะครับรวมส่ง ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ8โตฮอด10โตนะครับอายุที่เหมาะสมก็5มื้อบ่เกิน45มื้อนะครับ ขวดละ240 บาทนะครับ มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับพี่น้องขวดละ100นะครับขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก300กิโลนะครับ ใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในเห็บเหากากเกลื่อนเหลือบไล่นะครับ ท้องอ่อนท้องแก่ ใส่ได้นะพี่น้องว่าน้อยได้10มื้อ20มื้อก็ใส่ได้นะครับ มียาไล่แมลงนะครับแม็กเวลขวดละ200 บาทนะพี่น้องเงินโอนส่งฟรีเก็บปลายทาง250 บาท ไล่แมลงและกำจัดไข่แมลงได้นะครับฉีดพ่นตามตรงว่าตามคอกได้นะครับบ่มีปัญหานะครับ ระวังอย่าให้ถึกน้ำนะครับ แล้วก็มีไม้เกางัวนะพี่น้องสแตนเลสเกรด304รับประกันบ่เป็นสนิมนะครับ850 บาทรวมส่งนะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อได้นะครับ